เบิ่งสีสันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนแลงๆ มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำขนมจีนใส่ตีนไก่นะครับ แซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดมื้อนี้ แต่จริงๆ กินแล้วล่ะรอบหนึ่งมื้อเช้านี่ครับ แต่ว่าไมค์มันช็อต ก็เลยเอาตีนไก่มาต้มใหม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง โอ้ย ว่าสิแซ่บๆ กับพี่น้อง ก็เลยถ่ายใหม่ครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดครับ เบิ่งเนี่ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เบิ่งสีสันนะครับ บ่ผิดหวังครับ โอ้ คักครับ นัวคักครับ ต้องมีไอ้ยอดกฐินนำครับพี่น้อง โอ้ย ค่อยเข้ากัน <laughs> หน่อไม้หวานๆ ครับ แคนก็ตำมาโต๊ะครับ <laughs> โอ้นัวนัวครับ เม็ดสตอครับ โอ้แซ่บครับ ตำเองครับพี่น้อง ก็สิเปื้อนในจังน้อยครับ <laughs> ตำเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับครับ รอบสอง <laughs> มาแซ่บๆกับบ่าวแดงครับพี่น้อง นัวครับ ตัวนี้ยักเน่าครับ <laughs> เอาไหมพี่น้อง เอาท่าครับ เม็ดสะตอครับ ตีต้นหน้าพี่น้อง <laughs> ซ้ำสายสะอาดพี่น้อง เหลือน้อยหนึ่งครับ อู้ คักครับ ตำซั่วใส่ตีนไก่ครับพี่น้อง แซ่บ บ่าวแดงบอกเลยว่าแซ่บครับ เฮิงๆ จะได้กินเทื่อหนึ่ง บ่าวแดงก็ส่วนมากก็เอามาตำ ตำขนมจีนใส่พวกผักธรรมดานะครับผมพี่น้อง ใส่กระเทียมโทนดองธรรมดา หั่นกะแซ่บแล้ว อันนี้บ่าวแดงซื้อตีนไก่เอามาตำใส่กันกับขนมจีนนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บ แซ่บแฮงอีหลีครับพี่น้อง พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ สิได้แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง พี่น้องบางคนเพิ่นกะทักเข้ามาให้กำลังใจบ่าวแดงอยู่ตลอด ก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่คู่สู่คนนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดติดตาม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับบ่าวแดงครับผม คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผม คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผม สวัสดีครับ